เอา
นี่ unbox เคลมประกัน Peak Design นะครับผมเพิ่งส่งมาจาก ฮ่องกงเพิ่งมาถึงจากฮ่องกงรับกับมือสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง ขอแกะด้านหลังนะ ด้านหน้าไม่แกะมีใบรับประกันมีอะไรอยู่
สรุปว่ามีแต่กล่องจ้า
สรุปว่าจะมีแต่กล่องหรือไม่เรามาดูกัน <coughs> แต่ดัน เปิดมาเจอ นี่นะครับผมเป็นกระดาษจากฮ่องกงนะครับ กระดาษ เราไม่ใช้ แต่ดัน นี่ครับ Peak Design สไลด์เคลมไปใหม่ได้กลับมาสีเดิมเป๊ะของใหม่
เขาประกันอะไรนะตลอดชีวิต
รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับผมเรามาดูของข้างในกันไหมว่า จะได้เหมือนใหม่ไหมเข้าร่มไหมร้อน
ไป
แค่นี้แหละ อันนี้นะครับอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ มันจะมีโค้ดอยู่ของใครของมันนะครับผม เดี๋ยวผมไปเคลมนะ ต่อไปเปิดออกมานะครับผมเจออะไรบ้างทำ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  ก็จะเจอสายนะครับผม หนึ่งสายสายสะพายหนึ่งเส้น อุปกรณ์ด้านในมี ชุดอุปกรณ์ หนึ่งถุงเหมือนซื้อใหม่เลย แล้วก็มี Anchor Link ตัวนี้2ตัว ติดอยู่ที่สาย แล้วก็ ใหม่กิฟ นี่ เดี๋ยวมีของเก่าเดี๋ยวเทียบให้ดู
เอาของเก่าไม่ได้ส่งคืนเหรอ
ไม่ของเก่าอยู่ในบ้าน
อ้าวจริงเหรอ เฮ้ยดีว่ะ
เดี๋ยวมาดูในถุงเดี๋ยวมาดูในถุงเดี๋ยวมาดูในถุงกันนะครับผมแถมอะไรมาให้บ้าง
ให้ของเก่าเอา
อ้าวนี่ครับผมให้
ขอ ขอสักสองอันได้ไหม
นี่ครับผมซื้อมา จาก Peak Design นะครับผม สิ่งที่ให้มาคือหกเหลี่ยม1ตัว แป้นล็อก1ตัว Anchor Link ทั้งหมด4ตัว อยู่ตรงนี้2แล้วก็อยู่ที่สายอีก2เป็น4ตัว อันนี้คือของใหม่
อันนี้ไม่ได้สักบาทเลยนะครับเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้เสียอะไรเลย
แล้วก็ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับแต่ว่าอยากให้เห็นนะครับ
แต่อยากโชว์ถึงว่าประกันของเขาดีนะครับผม เดี๋ยวให้ดูของเก่า
นี่ครับ
แต่แรมอันนี้คือเส้นเก่า นี่นะเส้นเก่า
แล้วทำไมถึงต้องเคลมครับอันนี้มันเป็นเพราะอะไรถึงได้เคลม
เพราะว่าหนึ่งคือตัวนี้สนิมขึ้นแล้วมันล็อกไม่อยู่ ทั้งสองข้างเลย
อืม
แล้วก็สายหนังมีการปิแตก แต่ไม่ต้องห่วงปีแตกเนี่ยมันไม่ขาด เพราะว่าของเขามีอีกชั้นหนึ่งรองไว้
เป็นตัวรองรับอยู่ข้างใน
ใช่
ก็คือซื้อทีเดียวคุ้มนะครับ
ก็คือคุ้มนะครับ ยี่ห้อนี้
อันนี้คือราขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันเป็นโดนน้ำทะเลนะครับ
ยี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้อนี้ดี ของเขาดี
Peak Design นะครับ ตอนนี้ก็
อันนี้คือเส้นเก่านะครับผม อันนี้คือเส้นเก่า โชว์ให้ดูก่อนว่าเส้นเก่ายังอยู่ที่เรา แล้ว อันนี้คือ
เส้นใหม่
เส้นใหม่ที่เพิ่งได้รับมาเมื่อสักครู่
สุดยอดสุดยอด
เคมสีไหนได้สีนั้นนะครับผม
แสดงว่าของผมต้องได้สีดำแล้วแหละต่อไป
เคมสีไหนได้สีนั้นเหมือนเดิม
นี่นะครับ อันนี้อันเก่านะครับ แล้วก็อันนี้อันใหม่นะครับ เป็นหนัง
จ้า
มันล็อกไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็ทำเรื่องเคลมไปนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ใครใช้
บ๊ายบาย
Peak Design นะครับ ก็เคลมฟรีนะครับ ทำเรื่องเคลม
แนะนำ recommend ช่างภาพทุกคนควรจะมีไว้ติดตัว
โอเคครับผม ขอบคุณครับ